สวัสดีครับ คืนนี้ก็อยู่กับพี่เพชรพาเพลิน วันนี้พี่เพชรพาเพลินมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่า สมัยตอนที่พี่เพชรเป็นเด็ก ตอนนั้นถนนบ้านพี่เพชร ยังเป็นถนนดินทราย ไม่ใช่ถนนลูกรัง แล้วก็เป็น มันจะมีแต่ป่าข้างทาง และสมัยก่อน ไฟฟ้าก็ไม่มีก็จะใช้ตะเกียงกัน ตอนนั้นพี่เพชรจำได้ว่าพี่เพชรยังเป็นเด็กอยู่ แล้วก็ ฝนมันตกพรำๆ พี่เพชรก็ออกไปหากบหาเขียด ตามภาษาเด็กบ้านนอกท้องไร่ปลายนาบ้านเราอะเนาะ แล้วหลังจากนั้นพี่เพชรก็ไปกับเพื่อนประมาณสองสามคน ต่างคนก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง แต่จะไม่ไกลกันห่างกันประมาณสัก สองสามร้อยเมตร พอให้เห็นแสงไฟได้ ว่าเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น แล้ววันนั้นพี่เพชรก็เป็นวันที่ดวงไม่ค่อยดี ไปส่องกบกบก็ไม่ได้ ไปส่องเขียด เขียดก็ได้มาสักสองสามตัว ทีนี้พี่เพชรก็เลยตัดสินใจว่าแถวนี้มันคงไม่มี ก็เลยเดินขึ้น หัวไร่ปลายนาของพี่เพชรที่ยังไม่มีคนไป เคยไปมาก่อน แล้วพี่เพชร ก็เดินไปปุ๊บ ไปเจอกับพุ่มไม้พุ่มหนึ่ง ซึ่งอยู่หัวไร่ปลายนาของพี่เพชรนั่นแหละ แล้วทีนี้พี่เพชรก็ ไปยืน ส่องไฟมองหากบหาเขียดตามภาษาเด็กบ้านนอก แล้วทีนี้ ขนพี่เพชรก็ลุกขึ้นวาบทั้งตัวเลย โดยที่ไม่มีอะไรนัดหมายไม่มีสัญญาณอะไรว่า ในใจเราไม่กลัวอะไรเลย หลังจากนั้นพี่เพชรก็คิดในใจว่าเอาแล้วซวยแล้วเราคืนนี้โดนแน่ๆ มองไปเพื่อนก็อยู่ห่างประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตร ระยะห่างกัน หลังจากที่ขนลุกซู่ไปทั้งตัวแล้ว พี่เพชรก็ได้ฉายไฟ มองซ้ายมองขวาเพื่อสำรวจ สิ่งรอบข้างว่ามีอะไรไหม แล้วมันมีอะไรบางอย่างหล่นลงมาจากต้นไม้ดังตุบ หลังจากนั้น พี่เพชรก็ได้ฉายไฟไปมองตาม พอฉายไฟมองปุ๊บ มันเหมือน มีอะไรบางอย่างลมวิ่งแวบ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 วิ่งขึ้นต้นไม้แต่ไม่เห็นตัวเห็นเป็นแค่ดังป๊อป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 ไม่มีเงาไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่เรารู้ว่ามีอะไรวิ่งขึ้นต้นไม้ หลังจากนั้น พี่เพชรก็ได้ฉายไฟขึ้นไปตาม หัวใจพี่เพชรแทบ ตกไปอยู่ตะตุ่ม เพราะว่า สิ่งที่พี่เพชรเห็น ที่อยู่บนต้นไม้มันคืออะไร มันเป็นผู้หญิงมีอายุคนหนึ่ง ขึ้นไปนั่งห้อยขาอยู่บนต้นไม้ พุ่มนั้น แล้วก็หย่อนขาลงมาแล้วก็หันหน้ามองมาทางพี่เพชร ผู้หญิงคนนั้นก็อายุเยอะแล้วไอ้เราก็คิดว่า เขาคงจะไม่มีแรงที่จะปีนขึ้นไปได้ไกลขนาดนั้นคิดในแง่ดี แต่พี่เพชรคิดในแง่ลบมากกว่า โดนดีเข้าแล้วหลังจากนั้นพี่เพชรก็ หนึ่ง สอง สามสติหลุด แล้วก็เตลิดเปิดเปิง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย